สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ ทาง YouTube สุโหสุคนนะครับ กะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อนะครับต่อชายกันชนนะครับนี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ยังบ่ทันเสร็จ แล้วผมสิบอกว่า เอ่อ กันชนนะครับ กันชนกับไส้ชายรางเนี่ย ส่วนมาก ข้างสองข้างนี่สิโค้งบ่เท่ากันนี่สังเกตเบิ่งเลยครับ กันชนรถผมคือกัน เป็นคือกันเปี๊ยบ โค้งบ่ส่ำกัน ผมก็ผมก็แปลกใจ เขาเฮ็ดมาจั่งซี้หรือว่า แบบมันจั่งซี้บ่นะครับ นี่สังเกตเบิ่งข้างนี้สิ หล่นหน่อยหนึ่ง ข้างนี้สิแทบจะพอดี คือบ่ส่ำกันนะครับ แต่ผมก็เล็งแล้วเดะเนี่ย ตรงกลางของชายเนี่ย ตรงตรงตรงนี้ เล็งแล้วตรงแล้ว แต่ข้างบ่ตรง ถ้าเอาข้างตรงปึ๊บย่านลิ้น ย่านในช่องระหว่างช่องนี่มันบ่ตรง นะครับ เดี๋ยวสิเป็นปัญหาอีก ต้องเชื่อมนะครับผมต้องเชื่อม อ่าสิเป็นเหล็กชุบนะครับ แต่ว่าผมใส่อาร์กอนเชื่อมนะครับ <coughs> อาร์กอนเชื่อมถ้าได้ลวดลวดเหล็กก็จะดีนะครับแต่ว่าผมบ่มีลวดลวดเอ่อลวดเชื่อมเหล็กนะครับ ลวดเชื่อมเหล็กที่ใส่กับอาร์กอนนะครับ ผมมีเป็นลวดเลส แต่ว่าก็ใส่ได้คือกันครับอยู่คือกัน นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องย่ำหมุดนะครับมันกันชนมันถึงจะแข็งแรงมันถึงจะอยู่ทรงนะครับ แต่อันนี้ก็ก็แล้วแต่เจ้าของรถเขาเนาะเขาบอกว่าเขาบ่มักย่ำหมุด เดี๋ยวก็จะลองเอาไปให้เพิ่น พิจารณาเบิ่ง ว่าผมว่ามันต้องสั่นแน่นอนเลยถ้าบ่ย่ำหมุดอะ กันชน ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ต่อชายอีกใส่แป๊บอีก ผมว่าสั่นแน่นอนครับ แค่จุดยึดแค่หม้องเนี่ย น็อตสามตัวเนี่ย แล้วเชื่อมเนี่ย เชื่อมติดของผมแตกครับ นะของรถรถ หกล้อ เจ้าลอยท่อเนี่ยแตกนะครับนี่ หมองเชื่อมนี่ หลุดเลย ซึ่งมันรับน้ำหนักหลายนะครับ มันต้องย่ำ อ่า หมุดกันชนที่จริงแล้วเนี่ย ที่จริงแล้ว มันต้องเฮ็ดหม้องนี้ใหม่ มันต้องเฮ็ดหม้องนี้ก่อนครับ ก่อนที่สิเอาไปชุบอะ เนี่ย มันต้องเฮ็ดหม้องนี้มันแข็งแรงเลยครับ แข็งแรง แน่นหนาเลย ค่อยเอาไปชุบ แต่อันนี้เขากับแบบ เขาไปซื้อแบบแบบชุบมาแบบสำเร็จมาคือเขาบ่ได้เฮ็ดหม้องนี้ ในความคิดผมนะ อาจจะต้องเฮ็ดหม้องนี้ก่อนนะครับ เหมือน เอ่อ กันชนพวกที่เขาเฮ็ดลายเฮ็ดหยังเขาก็จะเฮ็ดแบบ ให้มันเรียบร้อยครับ ย่ำหมุดย่ำหยังให้มันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาจั่งสิไปเฮ็ดสีเด้ คืออันนี้ก็ต้องก็ต้องเชื่อมนะครับ ต้องเชื่อมเพราะว่าพื้นที่ในการจับน็อตน่ะ มีอยู่ส่ำนี้นะครับ แล้วหม้องเนี่ยเจาะบ่ได้นะครับ เจาะบ่ได้ มันเอียงนะครับนี่ มันบ่ได้ตรงนี่ หม้องนี้มันเอียงนะครับ แค่ปลายมันงุ่มลงซื่อๆนี่ ต้องเชื่อม แล้วก็ เดี๋ยวผมสิมาเว้าเรื่องอาร์กอนนะครับ ว่าอันตรายบ่ จากที่ผมได้ไปศึกษาแล้วก็ไปอ่านมานะครับ จริงๆเขาบอกว่าก๊าซอาร์กอนนี่ มันบ่อันตรายนะครับ แต่ที่มันอันตรายที่เฮามาเชื่อมเชื่อมกันนี่อันตรายญ้อนหยัง อันตรายญ้อนว่านี่ เวลาเฮาเชื่อมนี่ เชื่อมไปปึ๊บ ควัน ควันของสีแหน่ บ่ บ่ว่าสิเป็นสี บ่ว่าสิเป็นการละลายของเหล็กนะครับ เป็นควันเป็นหยังขึ้นมา เนี่ย ตัวเนี้ยอันตราย แล้วนะครับ อาร์กอนสิมาใส่พัดลมเป่าคือลวดแสบ่ได้ครับ ใส่พัดลมเป่าอาร์กอนพัดหนีเบิดนี่เชื่อมบ่ติด แล้วก็แตกแบบ แตกเหมือนเชื่อมไฟฟ้าครับ ปัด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 เลย แตกเชื่อมบ่ติด แต่อันนี้อะ ถ้ามาใส่พัดลมเป่านี่ เรียบร้อยครับ เป่าบ่ได้ คือเฮา คือมันต้องใส่อาร์กอนคุมรอยเชื่อม คุมอันเนี้ย คุมรอยเชื่อมนะครับ มันก็เลยสิมาใส่พัดลมเป่าคือลวดแสบ่ได้ครับ แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยเชื่อมลวดแสบ่ได้เดะ ร้อนแรงปึ๊บเลสลอกครับ เลสที่ชุบมานี่ลอกนี่งานงอกเลย นี่คือผมที่คือที่ผมไปอ่านเจอมาคือ จริงๆอาร์กอนเนี่ยมันบ่อันตราย แต่ว่าเวลามันมาเจอพวก เวลาเราเชื่อมแม่นบ่มันจะมีควัน มีควันของ ของเหล็ก ของชิ้นงานที่เราเชื่อมเนี่ย อ่ะตัวเนี่ย ที่เกิดจากความร้อนแล้วมัน ระเหยเป็นไอเป็นควันขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยเขาว่าอันตรายกว่าครับ อันตรายกว่าอาร์กอนครับ ต้องเชื่อมนะครับต้องเชื่อม คือพื้นที่ของการจับน็อตสองตัวข้างละสองตัวเนี่ยบ่พอ จับจังใดก็หลุดครับ <laughs> แล้วผมคิดว่า ถ้าเพิ่นเอาไปใส่แบบบ่ย่ำหมุดนะ ผมว่า จังใดก็แยกชิ้นส่วน นะครับผม จังใดก็แยกชิ้นส่วน คือ ตอนเนี้ยมันสิอาศัยราวไฟนะครับ คือกันชนใหญ่ขนาดเนี้ย จะอาศัยราวไฟ ราวไฟผมจะจับน็อตตรงนี้ จับน็อตระหว่างนี่แถวๆนี้ สองข้างนะครับน็อตสองตัวทางนั้นสองตัว แล้วก็จะโยงขึ้นมามาจับน็อตอยู่หม้องนี้ตัวหนึ่ง นะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไล่เชื่อมเสร็จปุ๊บ ต่อแป๊บ สงสัยมื้อนี้สิเฮ็ดได้แค่นี้ครับ สงสัยมื้อนี้สิได้ส่ำนี้ เฮ็ดไปเทื่อละน้อยมื้อละน้อยครับ ถ้าไปเค้นแรงเหมือนแบบว่าผมอะไปเฮ็ดนอกสถานนี่เนี่ยผมต้องเฮ็ดแบบเฮ็ดบ่ได้เซาเลย คือเซาแค่เวลากินข้าวกินข้าวเสร็จก็คือ ลุยต่อ แล้ว มื้อนั้นน่ะผมเฮ็ดเบิดมื้อกับเจนุ่นน่ะโอ้ยกลับมา ปวด เอ่อน่องขาปวดต้นขาขึ้นมานี่ ปวดเบิดครับ เจ็บคิงเจ็บหยังเบิดมื้อหลังมาเฮ็ดงานบ่ได้เลย นะครับผม บ่แม่นว่าช่างนี่ บ่อยากเร่งบ่อยากอันนี้เดะผมนี่เฮ็ดแบบบ่เซาแต่ว่า พอมามื้อหลังปึ๊บคันเราเฮ็ดบุกหนักๆปึ๊บพอมามื้อหลังเฮ็ดบ่ได้ครับ เจ็บคิงเจ็บหยังแบบหือ แต่กันชนนี่รับได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีถอด ให้ผมมาเฮ็ดอยู่บ้านดีกว่า งานจะเนียนกว่าผมขอใช้เวลาแหน่ คือช้าแหน่ก็ช่างแต่ผม ผมอยากให้มันเนียนก็คือผมขอใช้เวลาแหน่คันเอามาเฮ็ดอยู่บ้านก็สองมื้อครับ อุปกรณ์ครบสองมื้อผมจะเฮ็ดให้มันแล้ว นะครับผม ประมาณนี้ นะครับมาเว้าถึงเรื่องแก๊สอาร์กอน บางคนว่าอ้าวอาร์กอน เชื่อมอาร์กอนปอด เสียปอดนั่นปอดนี่ที่จริงแล้วแก๊สอะมันบ่แก๊สอาร์กอนเขาบอกว่ามัน ที่ผมไปอ่านเจอมานะ ผมที่ผมไปศึกษามาเขาว่าแก๊สมันบ่อันตรายหรอกแต่เวลาเรามาเชื่อมแล้วมันมาถึงชิ้นงานเนี่ย มันเกิดเป็นควันเป็นหยังขึ้นมาจากชิ้นงาน ตัวเนี้ยอันตรายครับ อย่างที่ เอ่อ ช่างที่เฮ็ดเสาธงให้ผมแต่ก่อน ที่กี้ผมรถผมใส่เสาธงสั้นนี่ ใส่เสาธงใส่ราวไฟข้างบน แกปอดปอดแกเสียข้างหนึ่งนะครับ ที่กี้ร้านแกอยู่หลังโรงพยาบาลบ้านกวด ปอดแกเสียข้างหนึ่ง เชื่อมอาร์กอนนี่แหละครับ อันตรายครับ เอาโอเคพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวไป เฮ็ดงานต่อก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสวัสดีครับ